3 2 1ไปครับถ่ายรูปนะ
สวัสดีครับหมอวีนะครับจาก ISSAVEE CLINIC นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับหมอจะมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ การนำไขมันนะครับมาฉีดในส่วนต่างๆของร่างกาย ก็คือปกติเราเนี่ยเราจะรู้ว่าไขมันเนี่ยดูดไขมันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่นิยมมากนะครับแต่ว่าไขมันเนี่ยนอกจากดูดทิ้งแล้วจริงๆมันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับตั้งแต่การนำมาฉีดหน้าเด็กรวมไปถึงการทำนวัตกรรมอันใหม่นะครับที่เป็นสเต็มเซลล์สำหรับการฟื้นฟูผิว อันนี้ที่เราเรียกว่า ADSVF นะครับก็สำหรับ ADSVF นะครับก็บางท่านจะเริ่มเห็นบ้างนะครับใน ที่เราทำกันนะครับว่าแบบเอามาใช้ในการเป็นสเต็มเซลล์ตัวหนึ่งที่ใช้ในการกระตุ้นเซลล์ผิวทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นทำให้มี ซ่อมแซมทำให้แบบเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำรวมถึงคุณภาพผิวที่ดีขึ้นเนี่ยแล้ว ADSVF เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไร แล้วมันน่าทำแค่ไหนทำแล้วมันจะได้ประโยชน์แค่ไหน วันนี้หมอก็เลยจะมาพูดให้ฟังตั้งแต่เรื่องของ ตัวไขมันที่เอามาใช้ในการฉีดหน้าเด็กไปจนถึงตัว ADSVF Stem Cell อันนี้นะครับผมก็สำหรับเรื่องแรกนะครับที่เราต้องรู้ก็คือเรื่องของตัวไขมันนะครับ อันนี้เนี่ยอย่างเช่นรูปนี้เป็นรูปของตัวไขมัน เวลาเราส่องกล้องไปเนี่ยมันก็จะมีไขมันแล้วก็จะประกอบด้วยตัวที่เป็นเซลล์ไขมันนะครับ แล้วก็จะมีล้อมรอบ ปกติเซลล์ไขมันเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น2 part ก็คือส่วนที่เป็นตัวไขมันตัวเหลืองๆพวกนี้ กับส่วนที่เป็น เนื้อเยื่อรอบๆเซลล์ไขมัน ซึ่ง ปริมาณ 2 ใน3เนี่ยมันจะเป็นส่วนของไขมัน แต่ 1 ใน3เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่เราเรียกว่าตัว stromal vascular fraction หรือที่เรียกว่า SVF ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นมีส่วนประกอบหลายอย่างที่ช่วยในการสนับสนุนของตัวไขมันเหล่านี้ปกติไขมันเนี่ยมันเป็นเซลล์ที่สามารถเกิดใหม่ได้ตลอดถูกไหมครับ คือไขมันพอเราอ้วนขึ้นมันก็จะสร้างเพิ่มก็เพื่อเป็นเหมือนโกดังเก็บไขมันที่มากขึ้นมากขึ้นได้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราเลยรู้ว่าไอ้รอบๆไขมันเนี่ยจริงๆมันสามารถมีเซลล์ที่มันไปพัฒนาทำให้ไขมันโตได้ ถ้าเรามาฉีดตรงตำแหน่งอื่น มันก็น่าจะมีคุณสมบัติของสเต็มเซลล์ได้เหมือนกัน ซึ่งก็จริงๆก็มีงานวิจัยมากมายบนโลกนี้นะครับที่พบว่าไอ้ตัว SVF เนี่ยก็คือเนื้อเยื่อรอบๆตัวเซลล์ไขมันเนี่ยมันมีประโยชน์มากมายนะครับ ถ้าอย่างปกติอันนี้ครับอย่างที่บอกตัวเหลืองๆเนี่ยก็คือเป็นตัวไขมัน แต่ถ้าเป็นตัวที่รอบๆเนี่ยก็จะประกอบด้วยเซลล์อีกหลายอย่างเลยนะครับผม ก็ปกติเราจะมีส่วนที่เรียกว่า ASCS เนี่ยครับเป็นตัวของไขมันที่อยู่รอบๆเนี่ยอยู่ในตัวส่วนของ SVF ด้วย ซึ่งตัวเนี่ยจะทำหน้าที่ในการพัฒนาเป็นเซลล์ไขมันต่อจากอาจจะตัวแบนๆเล็กๆเหมือน baby นะครับแล้วก็โตขึ้นเป็นตัวใหญ่ขึ้น แล้วก็มาเป็นตัวที่หน้าตาเป็นเซลล์ไขมันแบบเขาเรียกว่าเป็น young adipocyte นะครับจนเป็นถึงตัวเซลล์ไขมันที่มันเจริญเต็มที่ เช่นเดียวกันในการที่เกิดเราเอาตัวสเต็มเซลล์เนี่ยไปฉีดในตำแหน่งอื่นๆ มันก็สามารถไปกระตุ้นการสร้างอะไรหลาย ๆ อย่างได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราเอาไปอยู่ในบริเวณของ เซลล์ของเส้นประสาทมันก็สามารถกระตุ้นการสร้างซ่อมแซมเซลล์ประสาทเส้นประสาทได้ไปซ่อมแซมเกี่ยวกับพวกระบบเส้นเลือด ไปอยู่ที่ตับอย่างเงี้ยครับก็ไปกระตุ้นการสร้างตับได้หรือว่ากล้ามเนื้อก็ได้กระดูกก็ได้นะครับเพราะว่าส่วนประกอบต่างๆที่บอกมันก็คือไขมันกับเนื้อเยื่ออื่นๆที่มันมีหลายตัวมากไอ้หลายตัวเหล่านี้นะครับที่มันไปทำหน้าที่ในการซ่อมแซมเซลล์ได้ฟื้นฟูเซลล์ซ่อมแซมกระตุ้นคอลลาเจนไปพัฒนาตัวเขาเรียกว่าเป็น growth factor แล้วก็เป็นสเต็มเซลล์เพราะฉะนั้นจริงๆคุณสมบัติของไขมันเนี่ยต้องเรียกว่าที่มันดูดออกมาเนี่ยมันมีประโยชน์มากทั้งตัวที่เป็นตัวไขมันเองกับตัวที่อยู่รอบๆไขมันนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้จะมาบอกประโยชน์ของทั้งสองอย่างคือทั้งตัวไขมันและตัวรอบๆไขมันหรือที่เราเรียกว่าตัว AD SVF นะครับ ก็ โอเค ทีนี้สำหรับเวลาที่เราดูดมาเนี่ยปกติแล้วไขมันนะครับในร่างกายผู้หญิงเนี่ยส่วนมากก็จะมีการสะสมของไขมันเนี่ยหลายตำแหน่งมากนะครับทั้งที่สะสมมากกว่าผู้ชายนะครับอย่างเช่นต้นแขนต้นขาหน้าท้องซึ่งโดยปกติแล้วหลายท่านอยากจะให้มันเล็กลงอาจจะได้คิดถึงเรื่องดูดไขมันก่อนแต่บางคนเนี่ยไม่รู้ว่าที่บอกว่าดูดเสร็จแล้วมันเอาไปทำอะไรได้บ้างบางทีก็ทิ้งไปเฉยๆก็อาจจะเสียดายของตรงนั้นประมาณหนึ่งนะครับทีนี้ปกติแล้วถ้าเกิดเราทำการดูดไขมันแล้วเนี่ยจริงๆเราสามารถเอามากลั่นสกัดแล้วก็แยกตัวไขมันกับตัว SVF ก็คือตัวรอบๆไขมันเนี่ยเอามาใช้ในการฉีดได้โดยตำแหน่งที่นิยมเนี่ยก็มีตั้งแต่ ต้นแขนต้นขาหน้าท้องซึ่งตำแหน่งดีที่สุดคือต้นขานะครับต้นขาทั้งด้านในด้านนอกแล้วก็หน้าท้องด้านล่างจะเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมมากที่สุดในการดูดนะครับเพราะว่าไขมันบริเวณเหล่านี้เนี่ยจะค่อนข้างหลวมๆดูดง่ายพังผืดน้อยโดยเฉพาะต้นขาด้านนอกอันนี้หมอจะชอบมากสุดแล้วก็หน้าท้องด้านล่างนะครับก็จะเป็นตำแหน่งที่ดูดง่ายการดูดมี2แบบดูดแค่เพื่อเอามาเพื่อจะเก็บไขมันมาฉีด กับดูดให้สวยเลยนะครับถ้าดูดให้สวยเลยเนี่ยมันจะมีการใช้ตัวสลายไขมันด้วยอย่างเช่นการใช้ตัวเครื่องมือต่างๆที่เป็นอัลตราซาวด์เป็นน้ำพลังน้ำพลัง RF อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเป็นการสลายทำให้ไขมันมันแตกไปด้วยแต่ถ้าเป็นวิธีการสลายเนี่ยเราจะเน้นในการดูดให้มันเล็กนะครับแต่เราจะไม่ได้ตัวไขมันเนี่ยเอามาใช้ต่อ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะต้องการดูดมาตำแหน่งเนี่ยก็หมอก็จะคุยก่อนแล้วว่าโอเคอยากได้ไขมันตรงนี้ไปทำอย่างอื่นก่อนไหมเราก็จะแยกเก็บมาก่อนนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ อย่างอันนี้ปกติก็อันนี้ก็เป็นตำแหน่งของการวาดนะครับหมอก็จะวาดตำแหน่งที่ทำการจะดูดไขมันนะครับเราก็จะมีการ mark ตำแหน่งก่อนอันนี้ก็เป็นบริเวณต้นขาด้านนอกนะครับกระเปาะตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ผู้หญิงหลายท่านก็จะมีตำแหน่งนี้อยู่ละเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่มันชอบมาสะสมนะครับจากฮอร์โมนต่างๆเพราะฉะนั้นคนที่ผอมมากๆบางทีก็ยังมีให้ดูดได้นะครับหรือว่าตรงนี้ไม่พอเนี่ยบางทีเราก็จะเอาหน้าท้องด้านล่างก็ได้นะครับมีได้ทั้งสองตำแหน่ง เราสามารถจะเลือกจากตำแหน่งเหล่านี้ก่อนเวลาเรา อันนี้ก็วงไว้นะครับตำแหน่งที่จะดูดแล้วก็จะลงแผลบริเวณด้านบนใกล้ๆสะโพกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำการดูดขั้นตอนการดูดเนี่ยเราก็จะใช้เป็นไซลิงเขาเรียกว่าเล็กๆนะครับแล้วก็การดูดเนี่ยวิธีการดูดมันค่อนข้างพิเศษเพราะว่าต้องใช้เทคนิคเฉพาะนะครับในการเก็บไขมันออกมาคือการเก็บไขมันเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญมากเพราะว่ามันเหมือนเรากำลังจะดึงไขมันจากที่หนึ่งแล้วก็ไปฉีดอีกที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องทนุถนอมมันมากๆขั้นตอนการดูดก็ต้องเขาเรียกว่าละมุนละม่อมนะครับก็เวลาดูดต้องแบบเบาๆอ่อนโยนแล้วก็ต้องไม่ให้มีเลือดออกมากไม่ให้บาดเจ็บตรงอื่นมากนะครับก็เป็นขั้นตอนพิเศษ พอดูดได้ตัวไขมันออกมาเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาเป็น แบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นเซลล์ไขมันที่ผสมกับก็คือเป็นไขมันที่ดูดออกมาใหม่ๆเลยอันนี้เราจะเรียก ยังเรียกไม่ได้ว่าเป็น fat หรือเป็นอะไรก็เป็น fat รวมๆนะครับทีนี้ก็จะไปผ่านขั้นตอนต่างๆเพื่อให้แยกออกมาเป็น2อย่างอย่างที่เหมือนเราคุยไปตอนแรกคือเป็นตัวเซลล์ไขมันกับเป็นตัวที่รอบๆเซลล์ไขมันก็คือ ADSVF นะครับ ซึ่งปกติก็จะมีการผ่านกระบวนการต่างๆตั้งแต่เรื่องของการใส่เอนไซม์การตั้งทิ้งไว้การเอาไปปั่นแล้วก็มีอีกหลายขั้นตอนนะครับจนได้ออกมาเป็นอันนี้นะครับอันนี้เนี่ยที่เห็นเป็นด้านบนเนี่ยมันจะประกอบด้วยส่วนที่เป็นน้ำมันนะครับ มันจะอาจจะมองยากนิดหน่อยแต่จะมีน้ำมันที่เป็นเหมือนเป็นคราบน้ำมันอยู่ซึ่งเราไม่ได้ใช้ตรงนั้นเลยแล้วก็เป็นส่วนที่เป็นสีเหลืองๆนะครับส่วนที่สีเหลืองๆเนี่ยมันจะเป็นส่วนของตัวไขมันอันนี้เป็นเซลล์ไขมันที่ ใช้สำหรับไปฉีดหน้าต่อได้ส่วนด้านล่างก็จะเป็นส่วนของ SVF ก็คือเป็นส่วนเนื้อถ้าเอาไปส่องดูเนี่ยมันจะประกอบด้วยเซลล์ต่างๆที่อยู่รอบๆไขมันที่ว่าไว้ครับก็คือเป็นพวกไฟโบบลาสต์บ้าง endothelial cell บ้างหรือเป็นตัวสเต็มเซลล์ตัว growth factor ต่างๆอันนี้คืออันที่เราจะไปฉีดเพื่อใช้เป็นสเต็มเซลล์ก็จะแยกกันเนาะสรุปก็คือ fat ที่ดูดมาเนี่ยมันจะแบ่งได้2แบบคือเป็นส่วนของไขมันเป็นส่วนของ fat cell ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็น micro fat นะครับก็เป็น fat ที่มันขนาดค่อนข้างเล็กหน่อยหนึ่งแล้วก็เป็นส่วนของ SVF นะครับ โอเค แล้วอันนี้เนี่ยเป็นให้เห็นทั้งหมดของที่เราได้มานะครับก็จะสังเกตว่ามันก็จะประกอบด้วยหลายอย่างมากก็มีตั้งแต่แบบส่วนที่มีเป็นน้ำใสๆเลยแล้วก็ส่วนที่เป็นแบบ เหลืองๆมากๆนะครับเหลืองมากๆเนี่ยก็จะเป็นพวกเป็น microfat ก็คือเราเวลาดูดเนี่ยเราจะใช้หัวกรองประมาณนึงอยู่แล้วให้มันได้ขนาดเซลล์ไขมันที่มันพอดีนะครับตัว microfat เนี่ยอาจจะไปใช้ในการฉีดพวกบริเวณของเติมหน้าผากเติมหน้าเด็กอย่างเช่นหน้าผากขมับ ร่องแก้มนะครับแล้วก็พวกแก้มตอบอันนี้เราจะใช้เป็นตัว microfat ส่วนที่เห็นเป็นหลอดเล็กๆอันนี้ก็คือเป็นตัวที่ผ่านกระบวนการอีกขั้นตอนหนึ่งเป็นการเอา กรองผ่านเฉพาะเซลล์ไขมันเป็นเซลล์ไขมันนะครับที่ตัวเล็กมากๆที่เราเรียกว่า nano fat ตัว nano fat เนี่ยจะเล็กลงมาจากไมโครอีกเราจะไปใช้ในฉีดตำแหน่งที่เราต้องการฉีดตื้นๆหรือฉีดต้องการตำแหน่งที่ต้องการให้มัน ละเมียดละไมมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นใต้ตานะครับ เปลือกตาบนหรือว่าร่องแก้มตื้นๆมากๆ เราก็จะเลือกใช้ส่วนที่เป็น nano fat นะครับ ส่วนที่เป็นหลอดแดงๆเนี่ยก็คือแยกมาแล้วนะครับ หลอดแดงๆอันนี้ หลอดแดงๆก็คือเป็นอันที่เป็น SVF นะครับ ก็คือจะกลั่นสกัดออกมาจนแยกไขมันออกไปหมดเลย เหลือแค่ ส่วนที่เข้มข้น ถ้าไปส่องดูเนี่ยพวกนี้ก็จะเข้มข้นเต็มไปด้วยเซลล์ต่างๆ ที่เป็น growth factor แล้วก็ stem cell ตัว stem cell อย่างที่บอกมันไปฉีดเข้าไปที่ไหน มันก็จะพัฒนาเป็นเซลล์อื่นๆณตำแหน่งนั้นนะครับ ในงานวิจัยเนี่ยบางทีตัว SVF ก็มีเอาไปใช้ในฉีดในข้อเข่า ตัวข้อเท้าอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ เพราะว่าไปฉีดเข้าเข่ามันก็ไปช่วยซ่อมแซมตัวเข่าที่มันสึกหรอทำให้ซ่อมแซมตัว cartilage หรือว่า เป็นพวกกระดูกอ่อนต่างๆ หรือเพิ่มน้ำในข้ออะไรอย่างนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ หลายท่านจะสงสัยว่ามันคล้ายกับ PRP ไหม ถ้าเกิดบางคนรู้จัก PRP เนี่ยเป็นสเต็มเซลล์ที่กลั่นมาจากเลือดนะครับ ซึ่งก็จะมีส่วนที่มีคุณสมบัติคล้ายกัน แต่ถามว่าปริมาณมันก็ไม่เท่ากับเซลล์ไขมันแน่นอน เพราะว่าตัวไขมันเนี่ยมันชัดเจนมากว่ามันจะมีการซ่อมแซม มีการสร้าง มีอะไรที่มันค่อนข้างเยอะมาก แล้วผลที่ได้เนี่ยจากตัวประสบการณ์หมอเองก็พบว่าการใช้ตัว SVF เนี่ยได้ผลค่อนข้างชัดเจนมากกว่า แล้วก็ระยะเวลาในการทำเนี่ยเราไม่ต้องทำถี่มาก ถ้าเป็น PRP ต้องใช้ทำต้องบ่อยหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น SVF เนี่ย1ปีครั้งหนึ่งเนี่ยจริงๆก็ค่อนข้างได้ผลดีมากละ ก็สามารถใช้ฉีดทั้งบริเวณใบหน้า ตอนนี้ที่นิยมเนี่ยสำหรับที่นี่ก็นิยมมาฉีดซ่อมแซมผิวบริเวณใบหน้า รวมถึงบริเวณเส้นผมด้วยในผู้หญิงบางท่านที่ผมบางหรือผู้ชายก็ได้นะครับ คือถ้าผมบางผมน้อยมีแบบ ผมร่วงเยอะๆ แล้วก็หรือจากการที่แบบแสกบ่อยๆ จนมันเห็นเป็นร่องๆขาวๆ ก็สามารถใช้ตัว ADSVF เนี่ยฉีดเข้าไปเพื่อกระตุ้นรากผมได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างของคนไข้ท่านหนึ่งที่เราทำการรักษาไปนะครับ ก็อันนี้ดูบริเวณใบหน้าเนี่ยก็จะเห็นว่ามีปัญหาเรื่องตั้งแต่แบบช่วงแก้มเนี่ยก็จะมีตัวฝ้ากระนะครับรอยดำแล้วส่วนบริเวณหน้าผากเนี่ยก็เห็นว่าหน้าผากก็จะค่อนข้างบุ๋มๆนิดนึงนะครับ หน้าผากบุ๋มเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาที่เจอค่อนข้าง จริงหลายคนเป็นนะครับเพราะว่ากระดูกตรงนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้เนียนสวยเหมือนกันทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรา จะใช้วิธีแก้เนี่ยมันมี 2 แบบคือ 1 คือเติมฟิลเลอร์นะครับใช้เป็นฟิลเลอร์ฉีดเข้าไปทำให้หน้าผากมันเกิดความเนียนมากขึ้น เป็นโหนกนูนแล้วก็สวยงามรับกับส่วนอื่นๆ แต่ข้อเสียของฟิลเลอร์ก็คือมันต้องใช้ปริมาณเยอะนะครับ ราคาจริงก็ค่อนข้างสูง แล้วก็อีกข้อเสียหลักเลยที่หมอไม่ค่อยชอบใช้ก็คือมันมีความเงาวาวได้นะครับคือฉีดไปบางทีส่องกับแดดเนี่ยมันจะเห็นความเงาแวววาวออกมาได้เหมือนกันนะครับ ก็จริงๆการใช้ ตัวไขมันเติมเนี่ยที่เป็น microfat จะได้ความธรรมชาติมากกว่า เวลาส่องเนี่ยส่องกับแดดหรือจะจับดูสัมผัสดูเนี่ยมันก็เป็นเนื้อของเราเองเลย เพราะฉะนั้นความธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันมากแน่นอนนะครับ ก็ สำหรับตำแหน่งที่เราทำการฉีดเนี่ยหมอจะวาดให้ดูนิดนึงนะครับ ก็ปกติเนี่ยก็จะมีเติมได้ตั้งแต่ช่วงหน้าผากขมับแล้วก็ใต้ตารวมไปถึงคนที่มีแบบตา ลึกตาโหลนะครับเราก็จะสามารถใช้ตัว microfat ได้นะครับ โอเค ก็ถ้าอย่างตำแหน่งนี้นะครับหน้าผากเนี่ยเราก็จะทำเติม ตรงที่มันเป็นร่องเข้าไปนะครับแล้วก็ตรงส่วนขมับเหมือนกันส่วนใต้ตานะครับใต้ตากับตัวเปลือกตาบนเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการเติมด้วย nano fat นะครับเพราะว่าจะได้ผลลัพธ์ที่มันดีกว่าแล้วก็เนียนมากกว่าไม่เป็นก้อนไม่ยิ้มแล้วขึ้นเป็นก้อนหรือว่าปูดขึ้นมานะครับก็อันนี้ลองมาดูรูปหลังทำกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค สำหรับท่านนี้เนี่ยก็ตอน อันนี้จากการที่ฉีดแฟตไปเนี่ยแล้วก็เรามีการใช้ตัว ADSVF ที่เหลือเนี่ยเราก็จะใช้เป็นวิธีการฉีดพรมเข้าไปทั่วหน้านะครับก็เป็นวิธีแบบนี้นะครับการใช้ ADSVF เนี่ยมันจะเหมือนการฉีดพวกเมโซครับก็คือเราก็จะใส่หลอดเล็กๆเข็มเล็กๆนะครับแล้วก็ทำการพรมฉีดพรมเข้าไปจนทั่วเลยนะครับก็ใช้เข็มที่เล็กมากนะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยแทบจะไม่เจ็บเลยเพราะว่าตัว SVF ที่เราดูดออกมาเนี่ยมันเป็นเซลล์ของเราเองเพราะฉะนั้นเซลล์เราเองเนี่ยมันก็แน่นอนว่ามันก็เข้าได้กับตัวผิวเราแน่นอนจนมันไม่รู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันแสบหรือมันเป็นยาหรือมันอะไรเพราะว่าคนที่ฉีดก็จะรู้สึกแค่เจ็บเข็มเล็กน้อยนะครับแทบไม่รู้สึกเจ็บจากตัวยาเลยนะครับ แล้วนอกจากนั้นก็สามารถไปฉีดบริเวณเส้นผมได้ด้วยนะครับก็จะเติมบริเวณไหล่ผมแล้วก็ตรงไหนที่มีผมบางๆนะครับเราก็จะฉีดไล่เติมตามตำแหน่งนั้นได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นการฉีดบริเวณเส้นผมนะครับ โอเค แล้วก็นอกจากนี้ก็อันนี้เรามาดูหลังทำนะครับ หลังทำเนี่ยก็จะพบว่าหน้าผากลองสังเกตบริเวณหน้าผากก็จะมีความโหนกนูนนะครับแล้วก็รับกับบริเวณจมูกคางปกติเราจะรับ พยายามทำให้มัน มีสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันคือบริเวณหน้าผากนะครับก็คือหน้าผากคือตั้งแต่ตั้งไหล่ผมลงมาจนถึงคิ้วนะครับแล้วก็ช่วงคิ้วจนถึงปลายจมูกแล้วก็จมูกถึงคางเนี่ยมันควรจะอยู่เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันส่วนถ้ามองด้านข้างเนี่ยหน้าผากกับคางเนี่ยมันควรจะอยู่ระดับที่มันอยู่ใกล้เคียงกันมันไม่ใช่ว่าเติมเท่าไหร่ก็ได้ถ้าหน้าผากปูดขึ้นมามากๆทั้งที่จริงคางอยู่ลึกๆเนี่ยก็จะกลายเป็นดูไม่ธรรมชาตินะครับหรือถ้าจมูกเราอยู่ประมาณนึงแต่ว่าหน้าผากมันโด่งนำไปเลยเนี่ยก็จะทำให้มันไม่สวยปกติ5ส่วนที่มันต้องสัมพันธ์กันก็คือหน้าผากโหนกแก้ม2อันนะครับแล้วก็จมูกแล้วก็คาง ทุกอันเนี่ยมันต้องรับกันนะครับถ้าเกิดหน้าผากนูนแล้วบางทีต้องมาดูคางดูโหนกแก้มด้วยว่าสัมพันธ์กันไหมหรือจมูกด้วยอย่างเงี้ยครับก็ พวกเนี้ยก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้ว่าจริงๆเราควรจะเติมมากเติมน้อยแค่ไหน หลายท่านกลัวว่าเติมแล้วมันจะเยอะเกินไปหรือน้อยเกินไปอะไรเงี้ยครับมันก็ต้องใช้การดีไซน์ของตัวใบหน้ามาเป็นเรื่องแรกก่อนนะครับ ก็ หลังฉีดเนี่ยปกติฉีดไขมันไปนะครับถ้าสองส่วนนะครับฉีดเซลล์ไขมันที่เป็น microfat nano fat นะครับไมโครกับ nano fat graft เนี่ยก็จะเติมทำให้หน้าดูเด็กลงส่วน ADSVF ก็จะเป็นการเติมสเต็มเซลล์ทำให้ผิวดีขึ้นเหมือนเราแก้ทั้งรูปหน้าแล้วแก้สภาพผิวด้วยนะครับทำพร้อมกัน อย่างของท่านนี้เนี่ยก็ฉีดไปก็อันนี้1สัปดาห์นะครับ1อาทิตย์ก็จะเริ่มลดบวมละแล้วก็บริเวณหน้าผากหรืออะไรก็จะ ลดการบวมลงมาแล้วแต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงที่บวมนิดหน่อยได้อยู่ดีนะครับตัวสภาพผิวเนี่ยค่อนข้างดีขึ้นชัดเจนก็อันนี้จากประสบการณ์เลยก็คือพวกฝ้ากระเนี่ยจางลงนะครับแล้วก็เนื้อผิวเนี่ยละเอียดขึ้นรูขุมขนเนี่ยก็ดูแคบลงมากนะครับแต่เดิมรูขุมขนกว้างๆแต่งหน้ายากๆก็กลายเป็นหน้าเนียนขึ้นผิวที่แห้งเนี่ยก็ดีขึ้นด้วยนะครับ ก็เพราะว่าตัว SVF เนี่ยมันก็ไปทำการซ่อมแซมส่วนต่างๆของผิวทำให้ผิวมันดีขึ้นนะครับนี่มองในมุมด้านมุมเฉียงๆนะครับหน้าผากก็จะออกมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนบริเวณใบหน้าอื่นอันนี้ดูจากรูปอาจจะบอกยากนะครับแต่ถ้าได้เห็นผิวจริงๆก็จะรู้ว่าผิวดีขึ้นมากแล้วก็ตัวฝ้ากระจริงๆจางลงเยอะค่อนข้างมาก ฝ้าเนี่ยค่อนข้างช่วยเยอะในฝ้าลึกๆนะครับกระตื้นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยทั้งหมดแต่ว่าก็สามารถทำให้ผิวมันดีขึ้นเวลาผิวดีขึ้นเนี่ยการซ่อมแซมของเซลล์ผิวต่างๆก็ทำให้ตัวฝ้ามันดีขึ้นได้หรือคนที่เป็นสิวหรือว่าเป็นผิวแห้งๆผิวอักเสบง่ายช่วยได้หมดนะครับ โอเคก็ สำหรับการฉีดไขมันนะครับก็สรุปก็คือ เราดูดไขมันออกมาไขมันแบ่งได้เป็น3อย่างเป็น microfat นะครับก็เป็นเซลล์ไขมันตัวเล็กที่เราจะเอามาฉีดหน้าเรียกว่า microfat เวลาฉีดก็จะฉีดเป็นหลายระดับก็เรียกเป็นอาจจะเป็น triple layer ก็คืออาจจะฉีด3ชั้นนะครับคือเวลาฉีดหน้าผากอย่างนี้ครับเราไม่ฉีดเป็นก้อนๆเดี๋ยวเราจะฉีดพรมเข้าไปให้อยู่มันแทรกอยู่กับผิวในหลายๆชั้นเพื่อความเนียนธรรมชาติแล้วก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ไขมันมันติดนะครับ ขั้นตอนตั้งแต่การเก็บ การเอาไปสกัดการฉีดก็ต้องช้าๆละมุนละม่อมแล้วก็ต้องแบบทะนุถนอมมากที่สุดไขมันมันถึงจะอยู่ได้นะครับอันที่2ก็คือฉีด nano fat nano fat ก็คือเป็นเอาไขมันที่ดูดมาเนี่ยนะครับ ได้เซลล์ไขมันมาแล้วมาแยกให้เหลือเฉพาะเซลล์ที่เล็กๆเล็กมากๆฉีดใต้ตาตื้นๆได้นะครับร่องแก้มตื้นๆได้นะครับส่วนอันที่3ก็คือเป็นเนื้อเยื่อรอบๆเซลล์ไขมันก็คือเรียกที่เรียกว่า ADSVF อันนี้เป็นสเต็มเซลล์เอามาใช้ฉีดที่บริเวณใบหน้าก็ช่วยฟื้นฟูผิวทำให้ผิวมันแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็ลดริ้วรอยเล็กๆได้ก็สภาพผิวก็จะดีขึ้นมากๆก็เหมือนย้อนวัยผิวไปได้เลยนะครับก็ ขั้นตอนการทำพวกนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่ต้องดูดไขมันก่อนนะครับแต่ดูดไขมันก็มีแค่ดูดเก็บก็ใช้เวลาไม่มากแต่ถ้าดูดแล้วเอาให้สวยด้วยก็จะต้องปกติหมอก็จะดูดไขมันมาใช้กับการฉีดก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยไปดูดตกแต่งต่อให้เล็กที่สุดอันนี้ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง ใครที่สงสัยนะครับก็สามารถเข้ามาสอบถามได้เพราะด้วยกระบวนการมันอาจจะดูซับซ้อนแล้วก็มีหลายขั้นตอนนะครับแต่ การทำเนี่ยหนึ่งครั้งก็จะได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดีเหมือนเราได้ใช้ไขมันตั้งแต่ดูดออกมาเอามาสกัดออกมาอะไรได้ใช้ได้ครบถ้วนแล้วก็เกิดประโยชน์ค่อนข้างคุ้มค่านะครับแล้วก็ทั้งหมดเป็นเซลล์ตัวเองเพราะนั้นอันตรายต่างๆเนี่ยมันเลยน้อยมากนะครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือเป็นแค่เรื่องของระวังการติดเชื้อแล้วก็ ซึ่ง การติดเชื้อเนี่ยจริงเจอยาก <laughs> แต่หมอทำมายังไม่เจอถ้าเกิดเรามีขั้นตอนการทำที่ดีทำในคลินิกที่มีมาตรฐานปลอดภัยนะครับแล้วก็การดูแลตัวเองหลังทำอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันเพราะว่าไขมันฉีดถ้าเป็นไขมันเติมหน้าอย่างหน้าผากนูนๆเนี่ยครับฉีดไปแล้วเราก็ต้องทนุถนอมซึ่งก็จะมีขั้นตอนกระบวนการในการดูแลซึ่งหลังจากนี้หมอก็จะมาคุยให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่าถ้าฉีดไขมันหน้าต้องดูแลยังไงบ้างอันนี้ก็จะเป็นเรื่องต่อไปได้นะครับก็สำหรับ วันนี้นะครับก็น่าจะหมดประมาณนี้ก็สรุปให้ฟังอาจจะดูลึกบ้างในบางเรื่องนะครับแต่ว่าใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอได้ว่าเอ๊ะทำไขมันประมาณนี้ดูดได้ไหม ฉีดได้ไหมหน้าแบบนี้เหมาะกับการรักษาด้วยวิธีนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าจริงๆการเลือกที่จะทำวิธีใดวิธีหนึ่งเนี่ยก็ต้องดูหลายๆปัจจัยนะครับถ้าเราดูและพิจารณาแล้วความเสี่ยงน้อยผลลัพธ์ที่ได้น่าจะดีคุ้มค่าเราก็ถึงจะลงมือทำกันนะครับก็สามารถมาปรึกษาได้โดยที่หมอก็จะใช้ความจริงใจในการตอบทำได้ทำไม่ได้ก็จะบอกได้ตรงๆนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ